ครับ พี่น้องครับช่วงนี้ครับอยากที่ขอเชิญครับพี่น้องเฮาครับเขามาปีกทางขวาไหมครับพี่น้อง ขับทางทีวีครับทุกช่องครับเพิ่นเสด็จถ่ายทอดสดออกให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับจากใดก็ขอเชิญพี่น้องเฮาเลยครับด้านทางพุ่นไหมครับอย่ามานั่งตรงนี้นะครับ ครับมาตั้งพี่เลยครับพี่น้องครับ ครับจากใดก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องเฮาครับเขานั่งในเก้าอี้ครับจากใดก็ขอเชิญครับพี่น้องเฮาหลายๆครับ ครับขอความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องเฮา ครับขอเสียงครับพี่น้องทางอำเภอบรบือนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับสำหรับพี่น้องครับว่าปีเฮาครับขอเสียงครับพี่น้องอำเภอว่าปีนะครับ ครับขอบคุณครับแต่ครับพี่น้องเฮาครับยืนอยู่ด้านพุ่นไหมครับผมอยากให้พี่น้องเฮาครับมานั่งตรงนี้ครับมานั่งตรงนี้ครับพี่น้องเฮากสิได้พ่อกับตัวจริงเสียงจริงครับท่านสุชาติศรีสังครับผู้สมัครครับเบอร์16ครับพร้อมทั้งพี่น้องเฮาสิได้พบหน้าคาตากับพี่น้องครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ครับทางทีมงานครับของพรรคภูมิใจไทยครับเพิ่นกมาหลายท่านครับหลายคู่หลายคนครับสิได้มาพบมาพ่อกับพี่น้องเฮาเขต2ของมหาสารคามเฮาครับจังใดขอเชิญพี่น้องครับ เขามานั่งตรงนี้ครับให้มันงามๆครับพี่น้องเฮาสิได้ ออกทีวีครับออกทีวีครับทุกช่องครับที่ทาง โทรทัศน์ครับเพิ่นสิได้มาทายให้พี่น้องเฮาครับได้ออกโทรทัศน์เลยครับอีกบ่ดนครับทางท่านสุชาติครับศรีสังครับเพิ่นกสิได้มาพบมาพ้อกับพี่น้องเฮาครับตัวจริงเสียงจริงครับขอเชิญพี่น้องเฮาเลยครับขอเชิญพี่น้องเฮาเลยครับมาเข้าท่านด้านนี้นะครับทางทีมงานครับของท่านสุชาติหรือครับพรรคภูมิใจไทยครับเพิ่นได้ตัดเตรียมไว้ถ้าพี่น้องเฮาได้นั่งกันครับขอเชิญเลยครับขอเชิญพี่น้องเฮาครับทุกท่านทุกคนเลยครับจังใดก็ขอเชิญพี่น้องเฮาครับเข้ามานั่งครับ ในเก้าอี้ครับ มาฟังคำปราศัยครับมาฟังความในใจครับของท่านสุชาติครับศรีสังครับเพิ่นสีได้ออกมาพบมาพ้อกับพี่น้องเฮา เอาละครับช่วงนี้ครับเป็นนาทีครับระทึกใจ ครับ ของพี่น้องครับชาวเขต2ของมหาสารคามเฮาครับพี่น้องครับพี่น้องเฮาสิได้พ่อครับกับโตจริงเสียงจริงครับท่านสุชาติศรีสังครับขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับครับท่านสุชาติศรีสังครับผม
พูดแล้วทำกล้าทำให้คนไทย พูดแล้วทำกล้าทำให้คนไทย ทำด้วยความเต็มใจ ให้คนไทยอยู่ดีกินดี คนไทยต้อง
ข้าละวะ มวลมหาประชาราช ข้าพระบาทนามนายสุชาตินามขนาน สืบบุรุษบุตรสิกับมาช้านาน นิวาสถานบ้านนาเหล่า วาปี ศรีสารคาม จำเริญวัยมาได้หลายสิบปี เห็นความกาลีความหลอกหลอน เห็นความทุกข์ยากของชาวนคร จึงสัญจรมาพบประชาชน เสี้ยวหนึ่งของชีวิตนี้ จักน้อมปรีเพื่อพี่น้องได้สุขสม จักต่อสู้เพื่อพี่น้องพ้นทุกตรม เพื่อสังคมที่ก้าวหน้าและเป็นประชาธิปไตย ครับสวัสดีครับพี่น้องชาววาปีปทุมชาวบรบือที่เคารพหลักทุกท่านครับ
พี่น้องเอ้ยเห็นว่าดำขี้หลีอย่าเฝ้าขี้เหี้ยกายเด้อเห็นว่าดำถอยลอยอย่าเฝ้าถอยเหี้ยเว้นบัดหาเรือผ้าลมดำถอยลอยยังสิได้อยู่ซอยเด้อนี่เบอร์16กาให้แน่นะคะ
อันว่าเงาะหูพายยังได้กอมรถจะหน้าดอกอีแม่ป้า ดำกระสร้างมันเถาะยังได้เป็นลาซาซาลือเทิงข่าย ฉี่ขันขากน้อยยังได้หบกับแถนยังได้คล้องนครขวางหนังเมืองเป็นเจ้านางเอ๋ยพี่น้องอย่ามานั่งทางนี้แน่หลาสีล่ำให้ฟัง เข้าใจว่าอีป้าจากบ้านหัวเรือครับผมก็ดำอีหลีนั่นละ ผมก็เลือกเกิดว่าได้เนาะ ว่าเกิดมาต้องขาวต้องดำต้องเป็นฝรั่งต้องเป็นเขมรต้องเป็นลาวแต่ผมพักภูมิใจหลายภาคภูมิใจสัมผัสภูมิใจไทยละว่า ดีที่ได้เกิดเป็นคน ดำกับสร้างหัวมันเนาะ คันแม่นเรียกเอาผู้ใดดำก็มูสมัครนี่เป็นผู้แทนไม่ได้เบ้ายากได้เดี๋ยวนี้เนาะได้เป็นแล้วได้เนาะเฮาดำก็เพิ่นเนาะแม่นว่าเย้ โอ้ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสำหรับมาลัยของพี่น้องครับของที่ห้อยมาด้วยมือเนาะ <laughs> จากเจ้าของท่านที่เคารพรักหักแพงพี่น้องที่หักนะครับ ผมพูดว่าพี่น้องฮ้อนนะครับเต็มอยู่ทั้งในที่ว่าการหล่นไปทั้งหอประชุมอยู่สองด้านสองฝั่งนะครับ ครับช่วงนี้ผมขออนุญาตเว่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังพอกันบัดนี้ ครับท่านที่เคารพหลักหักแพงครับ มื้อนี้เป็นมื้อหนึ่งที่ผม อยากเว้า ความในใจ ให้แก่พ่อแม่พี่น้อง ชาวเขตสองของเขาและพี่น้องทั่วไปที่ฟัง อยู่ทั่วประเทศหรือทั่วโลก ผมนายสุชาติศรีสังหูแล้วว่าประวัติ ผมเป็นลูกเต้าเล่ากอเกิดอยู่ใส ผม เป็นอย่างมาเหตุอย่างมา ผมไม่เคยปิดบังและซ่อนเร้น พี่น้องที่หักแพงครับ มื้อนี้ พี่น้องมามากมาย มหาศาล หมื่นขึ้น ผมขอกราบขอบพระคุณพี่น้องอย่างสูงยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลามีค่าของพี่น้องเดินทางมา ฝนตกกะแข้งน้ำแกงแดดบันไดกับมา แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน บ่ว่าตั้งแต่ท่านนายอำเภอได้อนุญาตเพิ่นก็อนุญาตทุกภาคการเมืองนั่นแหละครับ บ่ว่าท่านผู้กำกับ ได้มอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลบ่ว่าท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ให้เจ้าหน้าที่พยาบาลมาดูแล บ่ว่าจะเป็นทางอปพล โดยพอย่างยิ่งรถทุกคัน พ่อค้าแม่ขายที่เคารพครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่มีค่าและมีความหมายและก็สำคัญสำหรับตัวพี่น้องเอง บ่แม่นผม ผมเองเป็นผู้หนึ่ง ที่ได้เกิดมาแล้วก็เห็นปัญหา เมื่อนี้ผมสิเว้า สู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้อง ให้ได้รับทราบรับฟังว่า ผม เกิดมา บน กองทุกข์ กองยาก มันก็เลยได้เห็นปัญหาของคนทุกข์ แล้วก็เป็นลูกเศร้าหน้า ได้เห็นปัญหาของเศร้าหน้า ได้เห็นวิธีการต่อสู้ ของขบวนการของคนทุกข์ บ่ว่าที่เริ่มตั้งแต่หมู่บ้าน ตำบล จังคาราวานคนจนนั่นคือหลาน ของ กลุ่มที่ต่อสู้เรื่องลำน้ำเสียว จากลำน้ำเสียวเข้ม ได้มีโสพิสัยพ้นพิสัยจากหนองคาย จากว่านอนบ้านม่วงสกลนคร จากจตุรัส จังหวัดชัยภูมิอำเภอจตุรัสชัยภูมิ จากโนนสูงโนนได้ด่านขุนทด ได้มาศึกษาวิธีการต่อสู้ทำอย่างไรถึง